ครับ ที่ The Boom Orchid Park นะครับสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ สำคัญ ของการท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดราชบุรีนะครับเนื่องจากว่า ในปี 2559 ถึง 2560 เนี่ยทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยได้พิจารณามอบรางวัลให้ The Boom Orchid Park เนี่ยนะครับได้รับรางวัลสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรยอดเยี่ยมนะครับก็เรียนว่าในห้วงระหว่างของการจัดงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งประจำปีพุทธศักราช 2560 นะครับระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2560 เนี่ยนะครับก็อยากจะเชิญ ชวนนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับที่ได้ รับชมรายการนะครับได้มา ท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรี ไม่ใช่มีแต่เฉพาะในส่วนของกล้วยไม้เรายังมีสถานที่ท่องเที่ยว ที่สำคัญนะครับทั้งใน ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับที่อำเภอ สวนผึ้งนะครับหรือว่าจะไปที่ เขางูนะครับซึ่งเป็นอุทยานหินนะครับที่มีความสวยงามหรือมาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกไปที่ วัดเขาช่องพรานนะครับซึ่งมีค้างคาวนะครับที่จะออกมาเป็นจำนวนมาก ในตอนเย็นนะครับนอกจากนั้นยังมีในส่วนของการที่สามารถมาจับจ่ายหาซื้อสิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นโอ่งเซรามิกโอ่งเล็กที่จะเป็นของฝากหรือว่ามาซื้อ ของกินของใช้นะครับซึ่งจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็จำหน่ายในราคาถูกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับจึงอยากที่จะเชิญชวนพี่น้องได้มาเที่ยวในห้วงเทศกาลที่ทางจังหวัดราชบุรีได้จัดให้มีการ ท่องเที่ยวระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2560 ครับ
เที่ยวราชบุรีนะครับ สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม แล้วก็ ราชบุรีมีดีมากกว่าที่คิดนะครับ มีทั้งความสดแปลกใหม่ใหญ่ดังนะครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วสนุกสนานสดชื่นอย่างแท้จริง ก็ต้องมาเที่ยวราชบุรีนะครับ แปลกเพราะทุกมุมเมืองหรือแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีนั้น เติมเต็มในเรื่องของการ create สร้างสรรค์ เป็นเมือง art เป็นเมืองศิลป์ทุกจุดทุกมุมเมืองก็จะมีเรื่องของศิลปะเรื่อง art ต่างๆ อยู่ทุกแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ใหม่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวที่ใหม่แล้วก็ใกล้กับกรุงเทพนะครับ เป็นมุมมองใหม่ที่เรานำเสนอออกไปโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ว่าราชบุรีมีมุมมองใหม่ทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ ใหญ่นะครับ เล็กๆไม่ใหญ่ ๆทำนะครับของราชบุรีนะครับ ดังนะครับหนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลก เพราะว่าเรา เอาความดังต่างๆทั้งหมดนะครับสื่อผ่านเมืองโอ่งเมืองแห่งศิลปะนะครับในการปั้นโอ่งหนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลกถ้านึกถึงโอ่งปั๊บก็นึกถึงเมืองราชบุรีครับก็อยากจะเชิญชวนมาท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรีกันตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับทุกรายละเอียดต่างๆนั้นสามารถติดต่อสอบถามไปที่ยังการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีนะครับ 03 4 5 1 1 200 512 500 ครับผม
ทรายขาวนวลทะเลครามตามที่ใจ มันเรียกร้องและตามไปพบทุกอย่างที่เคยใฝ่ฝัน พบทุกอย่างที่ดีกว่าที่ใด เพราะทุกสิ่งมีในเมืองไทยท่องเที่ยวไปให้ทั่วบ้านเรา